สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมเซียนทีเด็ดในคลิปนี้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ประสิทธิ์ครับพี่น้องเนาะพี่ประกายครับผมอีกหลายๆเซียนรวมในคลิปนี้ครับผมแล้วก็มีแนวทางที่ว่าลงไปก่อนหน้านี้ก็เอามาสรุปให้พี่น้องซี่นำครับผมรวมเซียนอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องว่าหันกับ6446ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนนำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับว่างหันพี่ประกายเต็มๆครับพี่น้องเนาะกินเต็มคำ46บน
ค่ะ
ครับงวดนี้9มิยอ68วิ่งบน1กับ2เน้น2หลัก10เด้อครับผม
ค่ะ
หลักหน่วย5 6 7 2ตัวบน15 17 26 27พี่ประกายเน้นไปที่27หลักร้อย3กับ4ครับผมเน้น3เม็ดเดียวครับพี่น้องพี่ประกายจัดให้3 2 7ครับ3 2 7ตำราพี่ประกาย
เบิ่ง เลขวิ่งพี่ประกายให้ดีเด้อค่ะ
แม่น
เลขวิ่งพี่ประกายช่วงนี้เข่ายาวแล้วเด้อค่ะ
ครับ
เข่ายาวแล้วก็บนก็คือบนพร้อม
แม่น
ค่ะ มี FC เพิ่นคอมเมนต์เด้อค่ะเพิ่นบอกกันแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์บอกนำเชียร์ คือจำบ่ได้เนาะเพิ่นว่านำเชียร์เพิ่นได้ทุกงวดเพิ่นเอาพี่ประกาย อาจารย์ประสิทธิ์
อาจารย์มีอะไรสักบ่
แม่นบ่คือเฒ่าสามท่านแหม
แม่นนี่ล่ะ
เอาเลขเด่นเพิ่นดิค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาเลขเด่น ถึงว่าผู้หนึ่งสิเป็นบนล่างก็สร้าง ผู้หนึ่งสิเป็นนั่น บนเพิ่นจะเอาพี่ประกายเป็นหลักแม่เฒ่าเพิ่นเอามาวิ่นกันนะ
ครับ เมื่อหันถ้าอาจารย์ประสิทธิ์มากกับเขาเด้ จะเป็นบนรางเลย
แม่นเพิ่นบอกเดี๋ยวนำเชียร์จะเอาขึ้นมาให้เบิ่งนำเนาะ
ครับ นี่ครับผมอาจารย์ประสิทธิ์
นี่เด้เดี๋ยวเบิ่งก่อนนั่นเด้
ว่าหัน 6กับ 5มันบ่
นี่เพิ่นกระถือตัวละเท่านี่
4 5 6แค่นั้นนะวิ่งกัน
เพิ่นเน้นพี่ประกายเป็นหลักไหมเฒ่าเพราะว่าพี่ประกายเป็นบนอยู่แล้ว
ครับผม เมื่อหันอาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นกับ เขาโตกลับได้ครับพี่น้องเพิ่นให้ลาง4 6ขึ้นบนทั้ง6 4ลงล่าง
เพิ่นหาเอาแบบนี้ตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงดีเนาะเพิ่นก็บอก
ครับ
FC พร้อม
งวดนี้อาจารย์ประสิทธิ์ให้วิ่งรูด2กับ8เป็นหลักหน่วยล่างครับผม2กับ8 2ตัวล่าง02 52 82 08 58 48ครับผม ระวัง88 85และ80อาจารย์เพิ่น ฝากมา คำหนึ่งนะครับผม รูดคือรอดเพิ่นว่าครับผม
โอ้อาจารย์
<laughs> รูดคือรอด
รูดคือรอด ค่ะ
รูด2กับ8หน่วยล่าง
อาจารย์น้ำเชี่ยก็มาเชียร์ถูกงวดแต่ว่ามันก็รอดคืออาจารย์ไว้ดีแต่มันแลนขึ้นบนนั่นติ
ครับล่าสุดในขึ้นบน
ค่ะ เขา อาจารย์ประสิทธิ์กับพี่ประกายเคยส้นกันบ่ เฮ้ยเคยส้นกัน8 บ่ฮึ 8 8ขึ้นบน
ที่ว่ามี 8นี่แหละ แม่น ครับ
งวดนี้ส้นกัน2ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
เอาอีกแล้ว
ต้องเน้นพี่ประกายไว้บน
กัน ครับ กันบนไว้เลยบาดของอาจารย์
อาจารย์ย่านบนอยู่เด้อคันว่าจังซั่นอันนี้คือน้ำเชี่ยก็ตามดูคือกันคือ FC นี่
ครับ
ค่ะ บ่แม่นว่า บ่วิเคราะห์ดิค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะ ตัววิเคราะห์จักสิพลาดจักสิเนาะ
แม่น
ค่ะ
ส้น2
ส้น2โอ้ยข่อยก็ไปน้ำพี่ประกายแล้วบนเอาอาจารย์ประสิทธิ์ไปน้ำกันเลย
ครับ2กับ8ได้ครับผม สายรูด อาจารย์คนโคราชเด่นยังไม่พลาดได้ครับผม
ค่ะ
169ครับพี่น้อง169งวดนี้13 14 36 39 73 74เน้น14 36และ74หลักร้อย3กับ4ครับผม3ตัวบนเม็ดเดียว374ครับ169ได้ครับพี่น้อง อาจารย์สุเมธนี่ก็เด่นเดินดีให้กันครับผม
เนาะ
8กับ6 ครับพี่น้องเนาะ8กับ 6 หมู่บ้านนี่รู้สึกว่า8จะมาหลายได้ครับผมที่ลงคลิปกับน้ำเชีย
นั่น 8 มา
ครับ8กับ6อาจารย์สุเมธมี8 3 6 7 8 4 6 8 8 5 6 9เน้น68และ85ครับ
8
82มา เซียนกระทุ่มแบนวิ่งบนล่าง802ครับผม388 820 002 2ตัวบนล่าง82 08 88 38 02 22และก็เบิ้ล00อีกตัวครับผม
ป้าเท่าสูตรคล้ายๆกันนี่8กับ2หลายเลยดิเนี่ย
เนี่ย
8กับ2มาแรงเลยค่ะ
อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ5กับ0 58 59 57 53 54 08 09 03 04และ07อาจารย์เอกเน้นไปที่58 53และ08 03ครับ อาจารย์ม่วงหวานครับผม ไม่มี8ได้ครับผม579 45 47และ49ครับผม ครับ45 47และ49แต่ว่าก็มี7อยู่
อาจารย์ให้หน่อยเนาะ
ครับ ครับผม
สามคู่ มีไพ่บ่เนาะอาจารย์
เอานี่ที่ลงไปหมู่บ้านนะครับผมเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอจอย งวดอาทิตย์ว่าหายเพิ่นเขาทั้ง3งวดเลย อันนี้วันจันทร์มาเหลือไม่ครับผม8กับ9ด้วยครับผม8กับ9นี่ชน84 85ครับผม
เนาะ
84 85
พอจอยแล้วค่ะท่านผู้ชมพอจอยโอ้เขาดีช่วงนี้
น้ำเชื่อจะไปขบวนใด
โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่เฒ่า
เนียนอาจารย์จิตวิรศักดิ์นี่ครับผม
เอาเบิ่งกันนะค่ะ
พี่ประกาย อาจารย์ประสิทธิ์
เบิ่งตัวนี้แล้วค่ะนี่เพิ่นบอกมาจังซี่ เบิ่งตัวนี้
เบื้องตัวนี้ก็จะมี2801นี่ตัวนั้น2801วิ่งกันเลยครับผม
เอาเลขก็มีแค่จักตัวเท่าเลขมีอยู่ 2 2 8 0 1เลขมี4ตัวเท่า
สี่ตัววิ่งกันได้6คู่เนาะ2801
2801
มา82นะแม่2882
2882พี่ประกายก็จับบ่เข้า
โอ้คน บ่เข้าอีก
อาจารย์ก็ จับบ่เข้า
เป็นใน18กับ08ถ้ามา08นี่สองสำนักนี่สิมั่นกันอยู่08ตัวพี่ประกายสิรุด
บ่ได้เพราะว่า พี่ประกายเพิ่นเดินดีเลขวิ่ง
ต้องยึด1กับ2ไว้
แม่น โปรโมทหลายก็สิโอ้ยเนาะค่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะคันโปรโมทหลาย เอาอันนี้ FC เพิ่นแนะนำให้น้ำเชียกับกองมาเชียเอาขึ้นให้ FC เบิ่ง
ครับ
เบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเอามาวิ่นเพิ่นถือทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ ถือหลายก็หลุดบ่ง่ายๆเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นก็เลยอยากให้ FC สังเกตเบิ่งค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะที่เพิ่นบ่อักเอาผู้เดียวค่ะ
นี่ก็มาทบทวนนะครับผมลงไปแล้ว ปูพิษณุโลกสิครับก็ลงไปแล้ว
ค่ะ
อาจารย์เอสิครับผม ลงไปแล้วคือกัน แล้วก็ สามสำนักครับพี่น้องเนาะสามสำนัก สามสำนัก
ทีมงานมาก่อน
สามสำนักไปต่องวดนี่ ก็เข้ากับ
<laughs> พี่ประกาย
แม่น
อาจารย์ประสิทธิ์
อาจารย์จีวิรศักดิ์อยู่ในนี้นะ
82นี่เห็นบ่
ครับอยู่ในนี้นะ
เนี่ยติดหนึ่งพี่ประกายอีกนี่เห็นพี่ประกายก็มีนี่
ครับ นี่ปล่อยต่องวดเด้อครับผม ครับ ต่อมาตำลาวพ่อกระนวลครับพี่น้อง ว่าหันเข้าสูตรที่ 14 เด้อครับผม ครับ งวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ 9 มิ.ย. 68 พ่อกระนวลให้สูตรที่ 1 7 กับ 8 สูตรที่ 2 9 กับ 0 เด่นบน 0 4 6 หลักร้อย ถ้างวดนี้บ่เข้าเพิ่นสิงดให้ครับผม ครับ หลังจากที่เดินดีมาสองสามงวด งวดนี้หลักร้อยได้ 4 5 7 ครับผม 4 5 7 หลักร้อย เลขวินครับผม 4 6 8 5 7 0 นะครับผม เลขวินพ่อกระนวล 4 6 8 5 7 0 เอากลับมาอีกครั้งครับผม กับแนวทางตำลาวอาจารย์ชมพู่เด้อครับพี่น้อง ครับ เพิ่นคุยกับน้ำเชียร์ว่าเลขเข้าดีมากครับผม ก็เลยอยากมาแบ่งปันขึ้นเวทีอีกครั้งครับผม กับแนวทางตำลาวอาจารย์ชมพู่ งวดนี้ครับผม 9 มิ.ย. 68 อาจารย์ชมพู่ให้วิ่งบนล่าง 2 กับ 3 สองตัวบนล่าง 06 07 08 26 27 28 36 37 38 เน้น 06 26 36 37 และ 38 เม็ดเดียวครับพี่น้องบน อาจารย์ชมพู่จัดให้ 3 ตัวบน 362 เด้อครับผม 362 นี่นะครับผม ครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวรวมเซียนทีเด็ดก็ว่าได้ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 9 มิถุนายน 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอา ท้ายคลิปก็มีของสวยๆ งามๆ มาฝากพี่น้องเอฟซีครับผม ครับ อุดหนุนก็มาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขออนุญาตขายครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะ แนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่เอฟซีเพิ่นถามมาว่าน้ำเชียร์ใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชม หน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชียร์ใส่มาสิเข้า 3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเชียร์นี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่เอฟซีเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถืกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แพงค่ะ หลักร้อย ใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ใบเดียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ FC ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ FC เพิ่นถือเลขลาว ก็มาอุดหนุนนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์ใส่แม่ FC กะพ่อ FC เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
0984740683 ต้องขึ้นเป็นหน้าน้ำเชียร์ได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไลน์น้ำเชียร์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ